ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนสัปเหร่อไม่กลัวผีแต่มีคนอีกกลุ่มที่ไม่กลัวผีเช่นกันนะ <laughs> จะบอกให้วัดชัยเคืองกำแพงเพชร
คนไม่กลัวผีคือ
สัปเหร่อครับ
เกิดมาทุกคน ไม่พ้นที่เชิงตะกอนเหลือ
คนชนะผีคือ
สัปเหร่อครับ
ไปร่วมงานบุญกฐินที่วัดชัยเคืองอบต.วังชะโอนอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรเจอกับคนมีอาชีพเป็นสัปเหร่อของวัด
สัปเหร่อหมายถึง
เก็บศพ
คนเก็บศพ
ครับ
คนเผาศพ
คนเผาศพบางคนเขาก็เรียกสวร
สปร
เก็บศพ
สปรเก็บศพ คือคนที่อยู่กับร่างคนที่ตายแล้ว ทีนี้อยู่ที่วัดเนี้ยนะครับเห็นบอกว่า ประกาศแจ้งเลยว่ามันมีค่าทำศพมีค่าสถานที่ค่าน้ำค่าไฟรวม 2,000 บาท
ครับ
มีค่าโรงเย็นค่าเมน ค่าสัปเหร่อ1,000โรงเย็นกับเมนนี่ 800คนไม่มีตังเกิดตายที่นี่เผาไม่ได้
800 ได้
ได้เผาฟรี
ไม่เผาฟรี ไม่เอาตังค์ เสีย
มีไหมมีเขาไม่มีตังญาติ
มีครับ
ไร้ญาติขาดมิตรมาเผา
มีครับ
ทำไมเราเลือกอาชีพนี้ครับ
ต้นตระกูลเขาเป็นอยู่แล้ว
ต้นตระกูลของพี่นะ
ครับ
ต้นตระกูลเราเป็นสัปปะเลอลูกหลานออกมาก็เป็นสัปปะเลอต่อไปอย่างนั้นไหม
ครับ
คนส่วนใหญ่กลัวผีแต่คนมีปัญหากลุ่มนี้มกผ.ไม่กลัวผี
คนไม่กลัวผีพวกวัยรุ่นติดยาเนี่ยก็แอบมากันนะ
ครับมางานโกดทองเขาไปขาย
โอ้โกดทองข้างในมีอะไรอ่ะ
มีโกดทองก็มีกระดูกเขาเทกระดูกออก
เอาโกดไป
แล้วเอาโกดไป
โกดเป็นทอง
ครับ
โอ้โหไอ้พวกติดยานะ
ครับ
โอ้ไอ้พวกติดยาเนี่ยไม่กลัวอะไรเลยมันฆ่าคน มันเสพยายังขโมยกระดูกไปอีกไอ้มันกระโมกโกดทองไปอีกโอ้ตายตายตายไอ้พวกนี้ โอ้ยคนที่ส่งร่างคนไร้วิญญาณไปสู่สวงสวรรค์คือ
สัปเหร่อครับ
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าถ้าไม่มีสัปเหร่อเราตายใครจะเผาเราขอรับ
อาชีพท้ายๆที่คนเขาจะเลือกกันก็คืออาชีพ
สัปเหร่อ
<laughs>
กำแพงดีไม่มีปัญหากำแพงแน่นหนาต้องกำแพงเพชร กำหัวใจกำรักไว้เบ็ดเสร็จ สาวสวยสาเด็ดกำแพงเพชรเมืองเดียว
ข่าวดีๆกับพี่คำรณสัปเหร่อจึงเป็นอีกอาชีพที่มีบุญคุณกับผู้คนวัดชัยเคืองอบต.วังชะโอนอำเภอบึงสามัคคีกำแพงเพชรนะ <laughs> จะบอกให้
กำแพงดีไม่มีปัญหากำแพงแน่นหนาต้องกำแพงเพชร กำหัว